Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สามารถจับกุมนายพรานนักล่าได้สี่คน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สามารถจับกุมนักล่าได้สี่คน ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดซากกระจงเล็กหนึ่งซากรถจักรยานยนต์สองคันมีดปลายแหลมสามเล่มเสียมหนึ่งด้ามมีดขอหนึ่งเล่ม เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จุดเกิดเหตุบริเวณป่าทิศใต้บ้านโคกแวงตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญทับซ้อนเขตป่าสงวนแห่งชาติทุ่งมนป่าบักไดและป่าตะเบาแปลงที่สาม เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนซากสัตว์ป่าขออนุญาตพนักงานสอบสวนทำลายซากเนื่องจากซากสัตว์ป่าเน่าเสียง่ายไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้แล้วรายงานขั้นตอนการทำลายซากด้วยภาพถ่ายให้พนักงานสอบสวนทราบเป็นลำดับต่อไป ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์